เราจะทำการแอบครูกินครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมนูนี้สุดยอดเลยอะ
กินได้ไหมเนี่ย
มันไม่แย่แต่มันแย่มาก
สวัสดีครับพวกเรา Life of Bow พวกเราจะมาทำภารกิจลับนะครับ เราจะทำการแอบครูกินครับผม เราจะมาทำเมนูลับพิเศษเฉพาะกิจของพวกเรานะครับ ที่พวกเราได้คิดค้นมันขึ้นมาเองนะครับผมดูซิว่าจะรอดหรือจะล่วงครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งว่าแต่ครูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยครูมาแล้ว
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันลับๆล่อๆ
เราต้องแอบครูทำ
เราต้องแอบครูทำนะครับทุกคนผมสำหรับเมนูแรกในวันนี้นะครับมีใครเอาอะไรมาบ้าง
นี่ครับนำเสนอครับชีสแท่งครับ
เราเอามาม่ามา สองอย่างนี้ก็น่าจะเข้ากันนะ
แต่ว่า นี่มีหม้อต้มนะ
ถ้ากินสดๆนี่
กินสดๆเลยเหรอ
เฮ้ยขยำขยำแล้วก็กินนะ
เมนูนี้นะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากินได้ไหม
เดี๋ยวนั่นนายไม่ได้เอาอะไรมาเลยเหรอ
เอามาแต่เอาไว้ก่อน
ทีเด็ดไว้ทีหลังนะครับ
นิ่งไว้
อย่าให้ฉันจับได้นะ
โอเคครับครูหายแล้วนะครับครูไปแล้วนะครับ
ทุบก่อนทุบก่อน
ทุบครับทุบ
ต้องทุบเบาๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูหันมา
อืมจะละเอียดครับครับเป็นไงบ้างครับละเอียด
เราต้องรีบๆหน่อยนะ
แกะออกมาครับ เฮ้ยพอมันเป็นอย่างนี้มันจะมีผงอยู่สองอัน
อันนี้ทำนี้นะอันนี้เราต้องทำนี้อ่า
เออแล้วไม่ต้องใส่
เราใส่แค่นี้
โอเค ครับตามนั้นนะเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ผงต้มยำกุ้งนะครับ
แล้วเรา
จะเทหมดเลยเหรอ
เทหมดเลย
โอ้ no
เพื่อความแซ่บ
ไม่คือของหวานจะคู่ของคาวได้เหรอ
เฮ้ยชีสเนี่ยมันสามารถกินได้สองรูปแบบก็คือเป็นของหวานกับของคาวนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราขอเขย่ารสชาติ
เขย่าเขย่า
เพื่อให้มันเข้ากันนะครับ
ข้อนี้ยากนะ
ใช่ใช่ โอเค
เรียบร้อย
มาแล้วครับต่อแล้วอุ้ยหอมไหม
อืม
หอมไหม
ต้มยำกุ้งคลาสสิกนะ
โอ้
เนื้อเขย่ารอเลย กว่า
นี่ครับทีเด็ดของเรานะครับทีเด็ด secret นะครับชีสตอนนี้กำลังละลายได้ที่นะครับยิ่งอากาศร้อนๆยิ่งละลายได้ง่ายนะครับน้ำร้อนไม่ต้องใช้
ใส่ไปเขย่าเขย่าจะได้เป็นมาม่าขอ
ผมไม่รู้นะว่าหลายๆคนจะทำแบบไหนแต่พวกผมยัดอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
แล้วก็ทำอะไรต่อบีบๆเขย่าเขย่าใช่ไหม
ถูกครับผม
ขอดูข้างในหน่อยฮะขอดูข้างในหน่อยครับ
เหมือนทรายแมวแล้วก็ ไม่ต้องคิดภาพกันต่อนะครับผมเราอย่าไปคิดภาพนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่ามือตัวเองสะอาดเนาะก็หยิบหยิบมาปั้นเป็นกลมๆแล้วใส่เข้าไปนะครับมันจะคล้ายๆขนม
ช็อกบอล
ใช่มันจะเป็น feeling นั้นมันจะเป็น choc ball นะครับ
พวก Ferrero Rocher ถ้าแบบ
อ่า
นึกไม่ออก
มันกลมๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยน่าสน
เดี๋ยวแบ่งกันนะเดี๋ยวแบ่งกันชิมอ่ะลองหยิบไปชิมดู
นี่ดูชีสนะครับ
ก็จะมีกลิ่นมาม่าแล้ว
แต่กลิ่นก็ไม่มีชีส
กินเลยนะครับอ่ะพร้อมกัน
อืม
ฮะ ทำอะไรกัน
อืม
เป็นไง
รสชาติชีสนี่สุดยอดเลยครับผมไม่คิดว่าจะเข้ากันนะตอนแรกอะอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มันเหมือนชีสทอดกรอบอะความรู้สึกว่าคล้ายๆไหม
จะกินเมนูนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาชีสมาคนละอันให้มันพอดีคนนะครับเพราะว่าค่อนข้างได้น้อย
ชีสเรามีน้อย
อร่อยมากขนาดไหนถ้าให้คะแนนพวกคุณจะให้กันกี่คะแนนส่วนตัวผมผมให้สักหกไม่เกินเจ็ด
เต็มสิบเหรอผมให้สี่แล้วกันมันยังไม่จ้าบขนาดนั้น
เฮ้ยแต่ผมมันเป็นคนชอบกินชีสนะผมให้สักแปดแล้วกัน
ผมชอบชีสเลยแบบผมก็ให้แปดเท่าพี่เขา
อ่าสุดยอด แล้วให้สูง
เมนูแรกผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกันเลยไป เมนูที่สองครับ
เรามีขนมปัง
เฮ้ยปังอย่างเดียวมันจะอร่อยเหรอ
เออ
โอ้โหซอสเต็มเลย
เฮ้ย
มันจะแห้งไปไหมอ่ะ
นี่ไงของดีซีเขียดที่เขาตามหากันเนี่ยโบโลน่าไก่ spicy
สุดยอดเลยเข้ากันสุดๆเออมามามา
ๆมาเดี๋ยวเรามาทำแบ่งกันดีกว่า
ไม่ใครจะเอา
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่รสนิยม
ไม่มีใครสังเกตครูให้เลยอ่ะใครใครจะเอาซอสอะไรบ้างโตไม่สะอาด
เทเลยเหรอ เฮ้ยเอาดี
เอออย่างนี้แหละ ไม่แล้วเราก็วางแถบพับเนี่ย
นี่ผมจะสอนวิธีนะครับถ้าเราไม่มีช้อนเราก็ทำงี้ เนี่ยมันจะได้ไม่เหมือนของนี้ อันนี้มันจะกินไปฝั่งมันจะไม่มีซอส
อ่ะอ่ะผมทำด้วยกันนะมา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 
อืมมากว่าจะกินได้แต่ละทีเอาไปสองอันก่อน
สองเลยเหรอ
แกะไม่ออก
คนละสอง
ขอทอดมะเขืออีกได้ไหมมันจะได้แบบไอ้นี่ไง
เอาไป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 เรียวๆเลย
ครับแล้วมันจะได้กินอร่อยมาชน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 เฮ้ย เมนูนี้สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย
โอ้ กว่าจะกว่าจะได้กิน
จริงครับ
กินแบบหลบๆซ่อนๆ
นะครับไม่แห้งเลย ก็คือดีเลยแหละทำพิซซ่ากินในห้องนะครับ สุดยอดเลยครับ
สำหรับเมนูนี้นะส่วนตัวผมให้สักหกแล้วกัน
ผมเจ็ดจุดห้า
ผมให้ประมาณสี่แล้วกันแห้งไปหน่อย
เอาเมื่อกี้บอกไม่แห้ง
เมนูนี้สุดยอดเลยอ่ะ
หืม
ไม่แห้งเลย ก็คือดีเลยแหละเปลี่ยนใจแล้วกินไปเรื่อยๆมันเริ่มแห้งแล้ว
ผมให้เจ็ด
โอเคครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมนูที่สามแล้วนะครับผม
ข้าวทำได้หลายอย่างครับ
เหนือมีอะไรอ่ะ
แล้วก็มีสาหร่าย
เฮ้ยสาหร่ายเหมือนกัน
เนี่ยเออ
โอ้แต่เป็นสาหร่ายเฮ้ยเอ้า
สาหร่าย
ขายกันด้วย
มีไข่กุ้งดิ และเมนูนี้ก็คือซูชิครับผมและตอนนี้ครูก็นั่งพักอยู่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
รอแล้วรอแล้วลำบากจัง
เรามีช้อน
ขอช้อนหน่อยช้อนมาหน่อย
ช้อนเอาไว้ตักข้าว
เออเราทำซูชิมันต้องแบบมีความแบบเป็น
แต่ไข่กุ้งอะใช้ได้ไม่ค่อยเยอะนะ
แล้วกันอ่ะ อืม
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแกะของให้นะ
โชว์ให้ดูเฉย
แฮมนายต้องเปิดแล้วแหละ เหนือข้าวน้อยไป
เอาเก็บสักครึ่งนึงก่อนนะอ่ะใช้แค่นี้ก่อนนะครับคืนที่ผมกินไว้อ่ะบดบดละเอียดเลยแล้วกัน นี่ครับจังหวะนี้ของเราปึ๊บประกบไปเลยปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมเห็นไหมแค่นี้
ภาพโคตรน่ากินอ่ะ ของไปไหนหมดแล้ว
กุ้งใช้ประหยัดหน่อยนะมีน้อย
แค่นี้พอ
นี่ต้องอย่างนี้ดิ
ไม่ครับแบบ โรงเรียนมันแบบอย่างเงี้ยเออเราไม่มีอุปกรณ์ทำที่นั่นพี่กินได้ไปเนี่ย
เป็นไงลิศ ลิศกินไม่รอเพื่อนลิศ
แล้วก็ตักสาหร่ายไม่ได้
ฮาริสเป็นไรฮะฮาริสไปไหน
ลิศต้องกลืนได้ลิศมันขนาดนั้นเลยเหรอลิศ ดูทรงแล้วฮาริสน่าจะกินซูชิไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ดูครับ มันก็แย่ มันไม่ได้แย่แต่มันแย่มาก เป็นไง
อันนี้ใช้ของเยอะนะครับคนนี้
เอาเราทำเมนูดีๆสักอันหนึ่งไง
เอาสาหร่ายกันหนึ่งปิดนะ
นี่ครับไม่มีปิดครับผมเมนูผม open open your mouth ครับ open your mouth
อ่ะกิน
คำเดียวคำเดียวคำเดียว
เป็นไง
โอ้โห ทำอะไรนะ
เป็นไงแฮมกินต่อแฮม
ให้คะแนนเลยไหมอย่างนี้
เดี๋ยวให้แฮมกินให้หมดก่อนดิ
เอาไปเลยครับสิบเต็มสิบ
เอาไปครับศูนย์เต็มสิบ
เอาเลยครับสิบเต็มล้าน
เอาเลยครับสามเต็มสิบ
สามถือว่าเยอะไป สิบเต็มสิบจริงเหรอ
มันอร่อย
ดูหน้าดิจริงมั้ยล่ะ
ไม่จริง เฮ้ยไม่แน่กินไม่เลิก
ทำไว้ซะเยอะ
เออต้องกินให้หมด
ไปดูเมนูต่อไปกันครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมนูที่สี่แล้วแต่รอบนี้นะครับเมนูเนี้ยจะเกี่ยวกับน้ำ
แต่นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดานะ
เออแล้วมันน้ำอะไรอ่ะ
อันนี้คือน้ำมะพร้าว
ผสมกับไอติมชาเขียว
เฮ้ยเราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ท่าเลยอ่ะ
โหดเกิน ใจนะนี่นะครับไอติมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่เราจะมาใส่ผสมกับอันนี้แต่ไอติมละลายแล้วนะครับถ้าไอติมไม่ละลายอ่ะเราจะเอาเข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจับให้พวกนายทำเลยก็ได้
น้ำมันเยอะไปเหรอ
นี่นี่เดี๋ยวเราถืออันนี้ให้แล้วเราทำพวกนายแกะแล้วก็เทมาเฮ้ยน้ำเยอะไปไหมมีใครอยากกินเปล่า ไม่มีใครอยากกินนะนี่ไงให้มันกินนายนายกินแล้วก็รีวิวรสชาติให้หน่อย
เดี๋ยวเสียสละกินให้ก็ได้
โอ้อยากกินก็บอก
อ่า อร่อยไหม รสชาติเหมือนน้ำกล้วยเลย
นี่มันน้ำมะพร้าว
เหมือนไหม
อร่อยปะ
เหมือนกันนะแปลกๆ
ไม่เหมือนน้ำมะพร้าว
ใช่เอ้า
แต่ขอลองนิดนึงได้ไหม
อ่า
พี่จอ
ไม่เหมือนน้ำมะพร้าว
มันเหมือนน้ำกล้วยอ่ะ
ไม่เหมือนน้ำกล้วย
กินแบบกล้วยเลย
ไม่เหมือนน้ำ
จริงเหมือนน้ำกล้วย
โอเคเรานอกเรื่องมาเยอะแล้วเดี๋ยว
อ่าโอเค
ละลายจริงนะเนี่ยดู
นี่
จริงจริง
ไม้ออกไม่งั้น
เดี๋ยวเราจะ
บอกแล้วบอกแล้วเอามานี่เอามานี่
เอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมือนิ่งๆนิ่งๆ
นิ่งอยู่
เฮ้ยเฮ้ยต้องทิ้งไว้รอ
ต้องผสมไหม
อันนี้เหมือนน้ำอ้อยเลย
เออต้องเขย่าไหม
เขย่า
ไหนปิดเราเขย่าดูดิ
มันต้องรอให้มันแบบตกตะกอนอะไรกับไหม
เฮ้ยสีเปลี่ยนเลยนะ
เฮ้ย
ไม่เหมือนน้ำอ้อยเลยอ่ะทุกคน
อันนี้เหมือนน้ำอ้อยไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะมันเหมือนเหรอ
อืม
ให้หมูเด้งกิน
อืม
หมูเด้งกินเยอะๆหน่อย กินเยอะๆหน่อยหมูเด้ง
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอไอ้นี่
ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่
แต่สีก็แย่อยู่ เป็นไง อืมว้าว เป็นไง
คิดว่าไงรสชาติ
มันเหมือนจะอร่อยแต่ก็ไม่อร่อยใช่ไหม
เฮ้ยมันมันทำให้นึกออกอย่างหนึ่งเว้ยมันมีมันมีช่วงหนึ่งที่มันจะมีปีโป้อันหนึ่งอ่ะที่มันจะเป็นสามส่วนอ่ะก็คือจะมีสีสีเขียวข้างบนสีขาวตรงกลางแล้วก็สีเหลืองด้านล่างใช่ป่ะไอเนี่ยมันเหมือนสีขาวตรงกลางรสชาติมันเหมือนกันมันจะออกหอมๆเปรี้ยวๆหน่อยก็ถามว่าอร่อยไหมก็
ไม่
อร่อยไหม
ก็ดีกว่าน้ำมะพร้าวเพียวๆนะ
อืม
อันนี้จริงอันนี้จริงก็ถือว่าผ่านเอาไปสักเจ็ดแล้วกัน
ห้าแล้วกันกลางๆ แต่ไม่กินดีกว่า
ติดลบดีกว่า
แล้วแต่ความชอบนะครับไปลองกันดูได้โอเคครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดที่พวกเราแอบทำกันในวันนี้นะครับและที่สำคัญคือครูเขาก็ไม่รู้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเราต้องทำตามกฎของโรงเรียนนะถ้าอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรทำ challenge อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำตามให้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
และอย่าลืมกดติดตามครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้พวกเรา Life of Bow ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่า
ตบปะ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ